สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ Seven Knights Guide นะ โดยในครั้งนี้ผมก็จะขอพูดถึงของ craft รายเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะ โดยในครั้งนี้ก็จะขอแนะนำของ craft รายเดือนที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับเข้าไปที่ระบบ craft นะ อย่างแรกขอให้กดเข้าไปที่อันนี้นะ หัวข้ออันสุดท้ายเลย ของที่เขาทำการเพิ่มมาในอันนี้ก็คือหิน Awake โดยที่ของที่ใช้ craft ก็คือตัว slime jelly ธาตุน้ำสองดาว ใช้หนึ่งตัวกับหินพัฒนาสัตว์เลี้ยง หรือหินเพิ่มความสามารถของสัตว์เลี้ยง อันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยก้อนต่อหนึ่งอันนะ ก็สามารถแลกได้สูงสุดเนี่ยห้าครั้ง ก็คือใช้ทั้งหมดห้าร้อยก้อนต่อเดือนนะ โดยที่หินอันนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะหายากนิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นผู้เล่นเก่ามันก็เลยเยอะล้นจนไม่รู้จะเอาไปทำเลยนะอันนี้เนี่ยผมถือว่าดีใจมากๆนะครับ เขาหาทางทำให้ทรัพยากรซึ่งมันเหลือล้นมากๆของผู้เล่นเก่าเนี่ยมาใช้งานได้นะ อันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าและหินสัตว์เลี้ยงล้นเนี่ยผมแนะนำให้มาแลกอันนี้เลยนะครับ เอาให้หมดเลยนะ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่อุปกรณ์นะ ผมขอกดให้มันแยกเป็นหมวดหมวดแล้วกันนะครับ อันนี้อันที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เลยคือการ์ดเลือกตัวละครพิเศษ โอ Seven Knights เลือกได้โดยที่ของ craft ก็คือตัวละครหกดาว Seven Knights สี่จักรพรรดิ อดีตสี่จักรพรรดิ คณะปฏิวัติ แล้วก็ Dark Knight นะครับ ถ้าถามว่าจะหาจากไหนดีก็สามารถหาได้จากการ craft ตัวละครพิเศษอันนี้เลยนะ ซึ่งจะเรียกร้องวัตถุดิบเป็นตัวละครธรรมดาหกดาว สิบ ตัว แต่ถ้าเป็นคณะปฏิวัติเนี่ยจะใช้แค่หกตัวนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากได้ตัวพิเศษอื่นอีกก็มีอันนี้นะ เพนตากอนนะครับ ใช้หกตัวเหมือนกัน และอันที่น่าสนใจก็อันนี้นะครับ อันนี้ใช้ตัวละครธรรมดา ยี่สิบ ตัวเลยนะ หกดาว เรียกว่าใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทำไมถึงน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสออกเป็น โอ Seven Knights ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาสุ่มนะ ถือว่าถ้ามันออก โอ Seven Knights มาเนี่ยก็คุ้มมากๆนะ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้สุ่มออกมาแล้วมีสิทธิ์ได้ตัวละครพิเศษด้วย อันนี้ถ้าถามว่าคุ้มไหม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับ ว่าอยากเสี่ยงดวงหรือเปล่า สิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนก็เป็นตัวละครธรรมดาหกดาวนะครับ หนึ่งตัวนะ โดยที่ถ้าสุ่มออกมาแล้วเนี่ย ก็มีสิทธิ์ออกตัวละครธรรมดาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็สามารถลุ้นให้ออกตัวพิเศษได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ โดยส่วนตัวผมในโหมดนี้ผมน่าจะแลกทุกอันเลยนะครับ ซึ่งน่าจะใช้ตัวละครธรรมดาหกดาวจำนวนมหาศาลนะ แต่ไม่เป็นไรผมสายฟาร์มอยู่แล้วนะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงสี่ดาวตัวพิเศษเลือกได้ แต่ว่ามีถึงแค่ แจ โอ นะ สิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนนั่นก็คือ สัตว์เลี้ยงธรรมดาหกดาวสามตัว อันนี้เนี่ยจะใช้เงินแลกเปลี่ยน ห้าแสน ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าแลกมาเนี่ยถ้าจะเอาให้คุ้มก็คือคุณแลกมา ถ้าไม่เอามาใช้งานก็คือให้เอามาขาย แต่ว่าขายเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดสัตว์เลี้ยงพิเศษสี่ดาวเนี่ยมันน่าจะได้แค่ สามแสน ซึ่งถือว่าเราขาดทุน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เวลาเราขายเนี่ยมันก็คือหินพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้แลกไว้นะครับ แลกมาถ้าไม่ใช้งานอย่างน้อยเอามาขายเอาหินพัฒนาสัตว์เลี้ยง จะหมุนหินพัฒนาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปใช้แลกเป็นหินอเวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครสัตว์เลี้ยงยังไม่ครบเนี่ยอันนี้ก็คุ้มแน่นอนนะ แต่ผมก็น่าจะแลกแน่นอน ต่อมาก็คืออันนี้เป็นหมวดอุปกรณ์นะ หมวดอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเหมือนเดิมที่น่าสำคัญจะเป็นอันนี้นะ ก็คืออุปกรณ์สวรรค์แบบสุ่ม แต่ว่าสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนเนี่ยมันคืออุปกรณ์มังกร Top Option Awake ห้าชิ้นเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าจะมองว่าคุ้มหรือเปล่า โดยส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าอุปกรณ์สวรรค์เนี่ยหาค่อนข้างยากนะ ถึงแม้จะเป็นสุ่มก็ตามทีเนี่ย ผมก็ยอมยินดีนะครับ ยอมเสี่ยงสุ่มนะ เพื่อให้ได้ลุ้นอุปกรณ์สวรรค์ ส่วนถ้าเกิดใครมองว่ามันตั้งข้อเรียกร้องสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ อันที่น่าสนใจอีกก็คืออันนี้นะ อันนี้เนี่ยในสมัยก่อนพวกแหวนเนี่ย ถ้าเป็นห้าดาวปกติมันจะใช้แค่ห้าวง แต่ว่าจะสุ่มระหว่างห้าดาวถึงหกดาว และปกติมันก็จะออกซ้ำห้าดาวเรื่อยๆนะ ทีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ เครื่องประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหวนเกลิดัส หรืออันนี้จะเป็นแหวนแห่งชัยชนะ ก็จะใช้สิบวงห้าดาว สามารถแลกเปลี่ยนเป็นหกดาวแบบสุ่มได้แบบการันตีนะ ซึ่งผมถือว่าดีมากๆนะครับ เพิ่มวัตถุดิบขึ้นเท่านึง แต่ว่าการันตีหกดาวนะ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีห้าดาวก็ให้เก็บเอาไว้แล้วก็เอามาแลกนะ แล้วก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่พลาดไปนะ ก็คือเผลอเอาไปขายหรืออะไรของรัก โอ Seven Knights กลับมาแล้วนะ กลับมาให้เราแลกได้อีกครั้งหนึ่งในกรณีถ้าเกิดคุณทำอะไรพลาดไปนะ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทำอะไรพลาดไปก็ไม่น่าจะได้ยุ่งเกี่ยวนะครับ ใช้ โอ Seven Knights ตัวละครนั้น Awake มาแลกเปลี่ยนนะ ส่วนหน้าสุดท้าย อันนี้เหมือนเดิมนะครับ สไลด์เจลลี่ตีบวกนะ ถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำให้แลกนะ เพราะสิ่งที่ใช้แลกเนี่ย มันคือตัวปลด potential นะ ซึ่งค่อนข้างจะเหลือนะครับ อันนี้นะสองอันแลกเปลี่ยนได้ครบเลยนะ ส่วนพีน่าอันนี้ที่ใช้ตัวปลด potential แรกเนี่ย อันนี้คุ้มหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่จะคิดนะครับ โดยส่วนตัวผมน่าจะแลกไว้นะ เอาไว้หาโทปาร์ตนะครับ ต่อมาเป็นหินทานสำหรับมิดอเวกนะ อันนี้ของแลกเปลี่ยนคือตัวละคร Seven Knights สี่ดาวหนึ่งตัว กับหิน Miss Awake สองร้อย อันนี้แล้วแต่จะมองนะครับว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะครับ เพราะหิน Miss Awake เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหาได้เรื่อยๆนะ แต่หินทรานอุปกรณ์ Miss Awake เนี่ย อันนี้เนี่ยผมมองว่าหายากนะ แลกไว้เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ ต่อมาเป็นหินทรานสำหรับ Awake อันนี้เนี่ยจะใช้ตัวลูกแก้วสำหรับเปลี่ยนค่าหลักของ option อุปกรณ์นะ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าใครมีไอ้ลูกแก้วตัวนี้เหลือ อยากแลกเปลี่ยนเป็นหินทราน Awake ก็ได้เลยนะ ผมมองว่าอันนี้เป็นการแบบสับเปลี่ยนอุปกรณ์มากกว่านะ แต่ผมน่าจะแลกนะครับ เพราะว่าไอหินลูกแก้วนั้นนานๆถึงจะได้ใช้ทีนะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ผมก็รู้สึกดีมากนะครับ ที่เขาหาทางลงให้กับวัตถุดิบชิ้นนี้ได้แล้ว นั่นก็คือหินตีบวกของรักนะ นี่ครับ สิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนคือหินตีบวกของรักนะ สามารถแลกเปลี่ยนได้ทั้งแร่ตีบวกอุปกรณ์ แร่ตีบวกเจม แล้วก็แร่ตีบวกเครื่องประดับนะ โดยถ้าถ้าเกิดเป็นของ Awake เนี่ย ก็จะใช้หินที่เป็นตีของรักแบบ Awake เหมือนกันนะ โดยปกติแล้วเนี่ย ผมมักจะเอาไปขายทิ้งนะ เพราะว่าของรักเนี่ยใช้ตีบวกมันใช้นิดเดียวนะ มันมักจะเหลือเยอะๆเสมอเลย ก็ขอให้เอามาแลกเปลี่ยนเป็นพวกนี้เนี่ย ค่อนข้างน่าจะคุ้มกว่านะ อันนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าท่านมีหินตีบวกของรักเหลือไหม ถ้าเหลือเนี่ยผมก็แนะนำให้เอามาแลกเป็นทรัพยากรพวกนี้นะ มีประโยชน์กว่า ต่อมาอย่างสุดท้าย อันนี้เป็นตัวสุ่มเศษโซตัวละครนะ โดยที่ของใช้แลกเปลี่ยนเนี่ย อันนี้ก็คือตัวละครสไลด์เจลลี่ธาตุไฟ กับการใช้แต้มค่าความสัมพันธ์นะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครยังอัพแต้มค่าความสัมพันธ์ไม่ครบเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งมาแลกนะ ไปอัพให้เต็มก่อนนะครับ แต้มค่าความสัมพันธ์ก็คือแต้มที่ใช้อัปเกรดตรงนี้นะ คือผมอัปเกรดครบหมดแล้ว ปลดครบหมดแล้วนะ ก็เลยมีแต้มเนี่ยเหลือล้นมากๆ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ในที่สุดเขาก็หาทางลงให้กับทรัพยากรตัวนี้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสามารถเอาไปแลกเป็นเศษตัวละครได้ นี่นะ ได้ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวพิเศษนะครับ สุ่มเอานะ ก็หวังว่าจะออกมาเป็นเศษตัวละครดีๆนะ แต่อย่าลืมที่ผมเตือนนะครับ ถ้ายังอัพไม่เต็มอย่าเพิ่งแลกนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคำแนะนำของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะ ก็คือที่ผมแนะนำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่ผมน่าจะแลกแน่นอนนะ ส่วนอันอื่นเนี่ยตัววัตถุดิบมันค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ธรรมดานะจะแลกหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ท่านนะ การแลกเปลี่ยนทรัพยากรเนี่ยบางอย่างมันต้องรอให้ทรัพยากรเหลือก่อนนะครับ ถึงค่อยแลกเปลี่ยนได้ เช่นพวกหินพัฒนาสัตว์เลี้ยงสำหรับใครที่ยังพัฒนาสัตว์เลี้ยงได้ไม่ครบอะไรอย่างนี้ ไม่มีหินพัฒนาเหลือนะ หรือพวกแต้มความสัมพันธ์ หรือแม้แต่หินทรานที่เป็นหินวิสอเวกอันนี้ก็ต้องใช้หินวิสอเวกเยอะเหมือนกันนะ ถ้าทรัพยากรเหล่านี้คุณไม่พอผมก็ไม่แนะนำให้แลกนะ ให้คุณลงทุนในสิ่งที่คุณคิดว่าคุ้มนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ